ขั้นตอนง่ายๆในการนัดหมายเข้าศูนย์บริการ GWM Iconic รามอินทราสะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน GWM บนสมาร์ทโฟน สอง กดเข้าไปตรงคำว่ารีโมทค่ะ สาม เข้าไปที่การจองคิวเข้ารับบริการค่ะ สี่ เลือกบริการที่ลูกค้าต้องการแล้วกดจองได้เลยค่ะ ห้า เลือกศูนย์บริการ GWM Iconic รามอินทราได้เลยค่ะ หก สามารถเลือกวันที่และเวลาที่ลูกค้าต้องการเข้ารับบริการได้เลยค่ะ เจ็ด กรอกรายละเอียดข้อมูลแล้วกดปุ่มการจองได้เลยค่ะ แปด เมื่อทำการนัดหมายการจองสำเร็จก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ หลังจากทำการจองเรียบร้อยแล้ว สามารถนำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการ ICONIC รามอินทราตามเวลาที่นัดหมายได้เลยค่ะ เช็คระยะกับ ICONIC รามอินทราเรามีบริการ Fast Service เช็คระยะฉับไวรับรถไวภายใน หกสิบ นาที ที่สำคัญเราไม่มีพักเที่ยงด้วยนะคะ พร้อมบริการตรวจเช็คฟรี สี่สิบ รายการเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศูนย์บริการ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท จี ดับเบิลยู เอ็ม Iconic และสามารถแจ้งติดต่อศูนย์บริการได้เลยค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ห้า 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 ค่ะ